วันนี้เป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่ช้างอารีนาปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับกวางโซ้งมหาภัยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
วันนี้เจ้าถิ่นนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับที่สาม ยี่สิบเอ็ด นัดมี สามสิบแปด คะแนนนะครับส่วนทีมเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่หกครับยี่สิบ นัดมี สามสิบสี่ คะแนนครับและไปดูผังการเล่นกันนะครับสำหรับเจ้าถิ่นวันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ สามห้าสอง นะครับส่วนทีมเยือนครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดระบบเดียวกันครับ สามห้าสอง
อื ม เนี่ยครับผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดเป่าเกมเริ่มครับเป็นเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มเกมก่อนนะครับอยู่ในชุดสีกรมท่า เรามาแล้วครับ พวกตัวใหญ่ๆครับ รัตนากรปั่นเล่นเสาแรกยังเคลียร์มาได้ครับบิวไปช่วยเกมรับณฤบดินทร์แล้วเอียงเปิดลูกนี้โอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านครับสุดท้ายบอลผ่านหน้าปากประตูออกหลังไปเลย
ยังได้ลุ้นครับเป็นกองหลังหัวดีครับดูอีกครั้งครับจังหวะที่นฤบดินทร์กึ่งยิงกึ่งผ่าน ตรงนี้บอลพุ่งๆเข้าไปครับนี่ครับอภิวัตรยืดสุดแล้วครับแม่ร้องอู้หูเลยครับไม่ถึงจริงๆครับลูกนี้
จักรพันธ์แก้วพรหมเปิดลูกนี้ไม่ล้ำหน้าสุภชัยใจเด็ดเปิดย้อนเข้ามาครับแต่ว่าสรานนท์อรุอินครับยังพุ่งรับไว้ได้
อ่าแล้วครับเริ่มจะเคาะหาช่องหาเหลี่ยมได้บ้างครับบุรีรัมย์ดูครับบอลที่ชิปให้ตรงนี้เนี่ย เปิดเข้ามาครับได้ลุ้นเลยครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยสรานนท์นี่พุ่งมาคว้าไว้ได้ครับ
ขับเคลื่อนเกมดันกลางครับอุ้ยแล้วพลิกลูกนี้ไปแล้วครับเฟลิเป้ดาซินวาทางขวาแล้วเปิดช่องนี้จะให้กับบิลโรซิมาแต่ว่าลึกเกินไปครับบอลก็ผ่านหน้าปากประตูออกไป เอาครับบอลทางขวานฤบดินทร์ ถึงเส้นหลังแล้วเปิดโจนกลับมาโอ้โหแล้วจะชาร์จตรงนั้นครับสุภชัยใจเด็ดแล้วผู้ตัดสินเนี่ยครับ โอ้ต้องไปดูอาการเลยครับสุภชัยปะทะกับสรานนท์อนุอินทร์ครับ
ดูครับจังหวะบอลตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับนฤบดินทร์ตัดเข้ามาก่อนจะปาดมาตรงนี้ครับโอ้โหแล้ว มีไปสไลด์แล้วไม่โดนบอลครับจังหวะที่ไปปะทะกันในกรอบหกหลาครับสำหรับสุภชัยใจเด็ดและสรานนท์ครับ
นฤบดินทร์แตะทีนึงแล้วหยอดเข้ากลางยังบ่งออกมาได้ครับแล้วอินเกรโซหน้ากรอบแกต้นกดด้วยซ้ายบอลข้ามคานครับ เอาครับบอลของรัตนากรครับเปิดไปอุ้ยจะชิ่งกลับมาเสียบอลไปแล้วแล้วพิธิวัฒน์จ่ายช่องนี้ครับศิวกรแล้วไหลช่องนี้มาฟิลิเป้ดาซินวาครับในกรอบเขตโทษดวลกับนฤบดินทร์จะแต่งเข้าขวาแต่ว่าไปติดนฤบดินทร์ออกหลังไป
นี่ครับบอลทะลุช่องของศิวกรนี่ทีเด็ดอยู่แล้วนะครับ แล้วดึงจะซ้ายแล้วตัดเข้าขวาแล้วจังหวะมีสะกิดกันตรงนี้หน่อยนึงครับเนี่ยครับไปเหยียบโดน หลังเท้าของนฤบดินทร์ครับ
อืมเนี่ยครับ โอ้โหผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บอกขอจัดระเบียบในกรอบก่อนศิวกรปั่นมาลูกนี้แล้วโถมมาโขกโอ้โหแล้วบอลในกรอบเขตโทษนฤบดินทร์แล้วพิธิวัฒน์จะหวดอีกทีครับยังโดนสกัดออกมาได้ครับสุภโชค แล้วบอลแถวสองยังเป็นของเชียงรายศิวกรปั่นเข้าไปอีกทีเก็บบอลลงครับอืมเนี่ยครับ บิวโรซิมาเปิดอีกทียังตะครุบไว้ได้ครับศิวรักษ์ครับ
บอลจากเตะมุมชุดนี้นี่ ถือว่าได้ลองลุ้นครับเปิดเข้ามาแต่ว่าเข้ามือศิวรักษ์ครับบิโรซิมา
อินเกรโซบอลแรกพอไม่ดีก็โดนแย่งไปได้ครับแล้วบอลของสุภชัยใจเด็ดเอาครับสุภชัยมองทางขวาเติมขึ้นมาครับนฤบดินทร์ นฤบดินทร์ก้มหน้าแล้วปั่นลูกนี้จะให้กับสุภชัยครับบรินเนอร์ยังมา แล้วมงย้อนกลับมาเนี่ยครับคือบอลมันตกมาแต่ว่ามันลึกเกินไปครับจริงๆแล้วสุภโชคสารชาติเนี่ยจ้องอยู่เลยครับชิติพัฒน์แทนกลาง จ่ายไม่แม่นนะครับแล้วจะโดนเกมสวนเอาแล้วครับเบิ้ลมาทางซ้ายเติมมาแล้วครับเฟลิเป้ดาซินวาเข้ากลางไปบิวโรซิมาไหลให้กับศิวกร แล้วจะพลิกไม่ได้ครับย้อนกลับมา เฟลิเป้ดาซินวาแล้วหยอดลูกนี้ให้กับบิวโรซิมาครับลึกเกินไปครับศิวรักษ์ก็รับสบาย ศศลักษณ์จะเปิดแล้วเปิดย้ำอีกทีเอาครับมงต่อมาจักรพันธ์แก้วพรหมหน้ากรอบเขตโทษแล้วยกมาใช้กับอินเกโซอุ้ยแล้วสกัดลูกนี้ครับ โอ้จริงๆเหลี่ยมไม่ดีแล้วครับยังเข้ามือของสรานนท์ครับรอดไปครับเชียงราย
ดูครับบอลที่มาตรงนี้จักรพันธ์ แล้วชิปให้ตรงนี้ครับโอ้โหหุบเข้าไปช่วยตรงกลางครับสรวุฒิอินแป้นครับแทบช็อกเลยครับลูกนี้
แล้วดูบอลของเชียงรายครับคือพอจะเร่งก็เสียบอลเหมือนกันแล้วมาทางขวาครับจักรพันธ์แก้วพรหมล็อกแล้วช่องนี้ไหลมาสุปโชคจะเปิดย้อนกลับไปติดอยู่ที่บรินเนอร์ออกหลังไปครับเอาครับเป็นลูกเตะมุมของบุรีรัมย์ จะมีทีเด็ดในช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกหรือเปล่าครับ รัตนากรเปิดมาจะเล่นเสาแรกครับเนี่ยครับบิวมาช่วยเกมรับแล้วผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกยังไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังเสมอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเอาครับเดี๋ยวต้องดูว่าเกมในครึ่งเวลาหลังจะเป็นอย่างไรครับผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดครับเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังที่ช้างอารีนาครับ หลังจากที่ครึ่งเวลาแรกนี่ถือว่าโอกาสจบค่อนข้างน้อยทั้งสองทีมนะครับ เอาครับบอลทางซ้ายครับ อินเกรโซเข้ากลางไปสุภโชคบอลอยู่ที่สุภชัยใจเด็ดมาทางซ้ายครับสัสลักษ์อุ้ยหลอกวสันต์แล้วเปิดย้อนกลับมาเนี่ยครับบอลยังไปติดวสันต์หมแสนออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของบุรีรัมย์ รัตนากรปั่นเข้ามาอุ้ยแล้วโขกลูกนี้เลยครับตรงนั้นเลยครับในกรอบหกหลาแต่ว่าข้ามคานไปครับเควินอินเกรโซครับ
ปั่นมาตรงนั้นบนเส้นหกหลาเลยครับแล้วทิ้งตัวหม่งครับแม่แล้วเหมือนเจอเหนียวไว้นิดนึงด้วยครับจากวสันต์หมแสนครับ
แล้วดักได้ครับนฤบดินทร์มาครับทางขวานฤบดินทร์ไหลมาตรงนี้โอ้โหดูครับอินเกรโซจังหวะแรกแล้วแต่งเข้าซ้ายยิงลูกยังติดเซฟของสรานนท์ครับข้ามคานไป
อุบอลจากนฤบดินทร์นี่ดีจริงๆครับแล้วตรงนี้ปั๊มหลอกหนึ่งทีครับแล้วแตะหนีโอ้โหบรินเนอร์เอนริเก้เนี่ยเสียหลักไปแล้วนะครับ ดูครับจังหวะที่หลอกตรงนี้หายไปเลยครับแล้วได้ยิงด้วยนะครับแต่ว่า
ไม่แม่นแล้วครับ แล้วเปิดให้กับนฤบดินทร์อุ้ยพักอกเข้ามาในกรอบเขตโทษนฤบดินทร์แล้วโอ้โหลูกเนี่ยครับมีสุภชัยใจเด็ดรอในกรอบเขตโทษครับ
จังหวะรับบอลตรงนี้นี่บอลแรกนี่ได้เปรียบไปเลยนะครับไม่กล้าตัดเลยครับสรวุฒิอินแป้น แล้วข้างในเนี่ยสุภชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติรออยู่ครบเลยครับกัปตันต้นก้มหน้าแล้วกดเลยครับแม่
นะครับบอลทางขวาของบุรีรัมย์ สุภโชคสารชาติอุ้ยแล้วเล่นมาสุภชัยใจเด็ดเอาครับออกไปทางขวานฤบดินทร์แล้วลากเข้ามาโยกขวาอีกทีในกรอบเขตโทษแต่งอีกทีนฤบดินทร์แล้วเปิดย้อนกลับมามุ่งแล้วศศลักษณ์ไหประโคนก่อนลูกนี้แล้วบอลฉลับโอ้โหครับสรานนท์ยังใช้ขาเซฟออกหลังไปได้ครับ
โอ้ด้วยซ้ายตรงนี้ครับฉลับหน่อยนึงตัวไปอีกทางครับแต่ขายังอยู่ครับ โอ้โห ลูกนี้นี่ <laughs> โอ้ดูครับทิ้งตัวไปเนี่ยหายแน่นอนครับแต่ขาแกยังไวครับสกัดออกไปได้
อืมเนี่ยครับ กัปตันต้นนี้ขอทางขวาครับสุภโชคติดเครื่องแล้วครับลากเข้าไปในกรอบเขตโทษไหลมาไม่มีธงล้ำหน้าสุภชัยใจเด็ดแล้วเปิดย้อนกลับมาอุ้ยอุ้ยจังหวะนี้ครับสรานนท์คือปัดแต่ไม่โดนด้วยครับแต่ว่าไม่มีผู้เล่นบุรีรัมย์อยู่ตรงนั้นครับ ย้อนกลับมา ชินภัทรลีออแล้วเปิดให้กับบิวมีโอกาสโค้งลูกนี้ครับ แต่ว่ายังตรงตัวของศิวรักษ์เทศสูงเนิน ถือว่าเติมครึ่งหลังได้มันจริงๆครับแล้วเปิดมาอุ้ยแล้วรอจังหวะบอลไปแล้วครับไมคอนมาเกสดวลกับ ชินภัทรลีออแล้วจะลากไปถึงเส้นหลังย้อนมาอีกทีแล้วล้มตรงไปตรงนี้แต่ว่าเกมเดินต่อก่อนครับจักรพันธ์ไหลไปทางขวานฤบดินทร์แต่แล้วล้มไปผู้ตัดสินเป่าลูกนี้เป็นจุดโทษของบุรีรัมย์ครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยลอยมายังไงก็จุดโทษครับโอ้โหไม่เจอบอลครับเจอแต่นักแข้งของนฤบดินทร์ครับสุริยา คือแกพยายามจะล้มตัวบล็อกขวางเลยครับคิดว่านฤบดินทร์จะยิงครับแต่พอแตะหลบตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับสุริยาสิงห์มุ้ย
สุภโชค สารชาติยิงลูกนี้อุ้ยคราวนี้ยิงไปทางขวามือครับบุรีรัมย์ขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์จากสุภโชคสารชาติ
หมดข้อแก้ตัวใดๆเลยครับสุริยาสิงห์มุ้ยครับ แล้วดูครับคือ โยกหลอกเนี่ยเหมือนจะยิงไปฝั่งเดิมนะครับสรานนท์ก็พุ่งไปทางที่เขายิงเกมที่แล้วสองลูกเลยครับ แต่เกมนี้นี่เปลี่ยนทางครับแล้วความสะใจมาเยือนซุ้มมานั่งสำรองของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับปราสาทสายฟ้าฟาดใส่ วางโซ้งหมาภัยเรียบร้อยครับสุภโชคสารชาติ
ตั้งกันใหม่ที่พิธิวัฒน์ขอยิงไกลลูกนี้ครับเนี่ยครับพอเจาะไม่ได้ก็ต้องทดสอบศิวรักษ์หน่อยละครับ เนี่ยครับคือเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วไหลช่องนี้ชัยวัฒน์บูราณเปิดเข้ามากึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วครับแต่ว่าศิวรักษ์ยังตะคุบไว้ได้ครับ
ลงมาแล้ววูบวาบดีจังเลยครับ
สนุกรานเปิดเข้ามาอีกทีแล้วบิวเอาแล้วครับเอกนิษฐ์ปัญญาก่อนลูกนี้ยังตรงตัวของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
โอ้โหนี่เป็นจังหวะแรกในเกมนี้เลยครับที่เราเห็นบิลโรซิมาเล่นในเกมของตัวเองได้ครับนี่ครับพักคืนมาและเอกนิษฐ์รอแล้วหาบอลเล่ตรงนี้แม่บอลมันเบาแล้วก็ตรงตัวศิวรักษ์ครับ
เนี่ยครับเป็นสิ่งที่เชียงรายอยากให้เป็นครับอุ้ยแล้วจ่ายไม่ดีครับปิยพลเอาครับจังหวะของพิธิวัฒน์หยอดมาทางขวา โชติพัฒน์พุ่มแก้วครับดวลกับศศลักษณ์ ย้อนกลับมา อุ้ยแล้วข้ามหลอกเอกนิษฐ์ โชติหุนครับแล้วพิธิวัฒน์ กดลูกนี้ติดบล็อกของปิยพลโอ้ยแล้วยังดักได้ครับนฤบดินทร์ครับตอนนี้ทดครบไปแล้วครับ แล้วจะได้สวนกลับสักทีครับสุภโชคแล้วพุทธศิลป์ครับคุณไพโรจน์บุญกำเนิดปานกหวิดหมดเวลาการแข่งขันที่ช้างอารีนาครับเป็นเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Zense Football.